สองเสืออยู่ในถ้ำเดียวกันได้ครับ จัดสเปครอ Intel Gen สิบเอ็ด Mainboard แซด ห้าเก้าศูนย์ เครื่องจิ๋ว เครื่องเล็ก เล็กพริกขี้หนู กับการ์ดจอค่ายแดงที่ท็อปที่สุด RX หกพันเก้าร้อย XT จะแจ่มแค่ไหนไปดูครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนครับ อย่างที่เกริ่นไปเลยครับ นี่แหละฮะ คือเครื่องที่รองรับ Intel Gen สิบเอ็ด เดี๋ยว i9 Gen สิบเอ็ด มาจะเอามาใส่นะครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเอา i9 Gen สิบ มาใส่ก่อนรอไปพลางๆ เนาะ ส่วนสเปคนะครับที่เราเซตกันมาในวันนี้เนี่ยนอกจาก ซี พี ยู ที่เป็น Core i9 ที่พูดไปเมื่อกี้แล้ว เมนบอร์ดนะครับเป็นเมนบอร์ด แซด ห้าเก้าศูนย์ ไอ นะครับซึ่งเป็น แซด ห้าเก้าศูนย์ ไอ Ultra อยู่ภายในเคสตัวนี้แล้วนี่ฮะตัวเมนบอร์ดก็เป็นไซส์ ITX เนาะพอดีกับตัวเคสนี้เลยนะครับจะสังเกตเห็นไฟด้านข้างไหมไฟด้านข้างตรงนี้สามารถปรับได้ด้วยนะครับเป็นตัว แซด ห้าเก้าศูนย์ ไอ AORUS Ultra นั่นเองนะครับรองรับกับ ซี พี ยู Gen สิบเอ็ด ได้อย่างสบายๆ ใส่แรม bus สูงๆนะครับได้อีกด้วยเพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับ Gen สิบเอ็ด ซึ่ง Gen สิบเอ็ด เนี่ยลากแรมได้ bus สี่พัน up up เลยนะดังนั้นเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของ latency ในการใช้งานเร็วกว่าแน่นอนนะครับและที่ขาดไปไม่ได้นะครับอย่างที่เกริ่นกันไปสองเสืออยู่ในถ้ำเดียวนะครับสองเสือตัวท็อปหนึ่งก็คือ ซี พี ยู ที่พูดไปสองครับคือการ์ดจอครับสังเกตการ์ดจอนี่ฮะแดงแป๊ดเลย นี่คือ เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันเก้าร้อย XT ตัวท็อปที่สุดนะฮะของในฝั่ง เอ เอ็ม ดี เอามาใส่กับตัวท็อปที่สุดของในฝั่ง Intel นะครับการ์ดจอเป็นตัว Founder Reference ด้วยนะครับใน เอ เอ็ม ดี เขาจะเรียกว่า Reference นะในฝั่งของ NVIDIA เขาจะเรียกว่า Founder นะครับนี่โอ้โหสวยงามมากเลยและที่สำคัญนะฮะ มันพอดีกับตัว System มากๆหน้าตาออกมาแจ่มแมวมากเลยอะ่ะพอมาอยู่ข้างในตัวนี้เนี่ยดูดิ โหมันช่างพอดีกับตัว System ภาพรวมเหลือเกินนะครับซึ่งประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอบวกกับตัว ซี พี ยู นี่บอกได้เลยว่าแรงปรวดปราดไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะเล่นเกมขอให้บอกเถอะตัดต่อ สี่ เค ก็ไหวสบายๆนะครับในฝั่งของแรมด้านในนะฮะด้านในก็จะเป็นแรมจากทาง Gigabyte นะครับเป็นแรม GIGABYTE AORUS RGB สิบหก กิกะไบต์ นะซึ่ง bus ของเขาตัวนี้เรามาใส่เป็น bus เบาๆกัน ส มพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซี แอล สิบหก นะฮะราคาแรมก็ไม่ได้สูงมากประมาณ สองถึงสามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าใครที่เฮ้ยเมื่อกี้พูดไปว่าอยากจะตัด สี่ เค สิบหก กิกไม่พอนะครับไปเอาแรมสัก สามสิบสอง กิก สองแถวเอามาใส่มันจะได้ตัดต่อได้อย่าง smooth มาก เพราะว่า ซี พี ยู เราแรงแล้วการ์ดจอเราแรงแล้ว ถ้าใส่แรมขึ้นไปอีกเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์มันจะยิ่งสุดนะฮะ แต่ลำพัง สิบหก กิก ถ้าเอาไปตัดต่อแบบ Full เอช ดี หรือเอาไปเล่นเกมอันนี้สบายหายห่วงอยู่แล้วนะครับ ขาดไปไม่ได้เลยคือพระเอกของเรานะครับ นี่คือตัวเคสนะฮะ นี่เป็น Next หรือ NZXT นะครับ เอช สองหนึ่งศูนย์ นะครับเขาจะมี สอง รุ่นนะครับ คือ เอช สองหนึ่งศูนย์ และ เอช สองหนึ่งศูนย์ ไอ จะแตกต่างกันที่ตัว controller นั่นเองนะครับ ตัวเคสเองขนาดกำลังดีนะครับ แต่น้ำหนักเยอะไปนิดนึงนะฮะข้อดีของเจ้าเคสตัวนี้คือขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเคส Mid Tower แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเคส ITX เองก็ยังใหญ่อยู่นะครับ ใส่ power supply ที่เป็นตัว ATX ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่ small form factor นะ มี cover อะไรแบบนี้ สีมีให้เลือกหลายสี อย่างตัวนี้เองก็จะเป็นสีขาวนะครับ โดดเด่นทีเดียวนะ เข้ากับในกลุ่มของ ITX ที่จะเป็นกระแสในตอนนี้มากเลย ที่สำคัญประหยัดพื้นที่ด้วย และพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ อยากจะให้เห็นกันตรงนี้ พอร์ตเชื่อมต่อของเคสตัวนี้ มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ Type C ด้วยนะอ่าอุปกรณ์สมัยนี้ต้องเป็น Type C แล้ว แล้วก็มี Type A มาด้วย พร้อม Audio Jack มาด้วย ซึ่งโดยปกติเคส ITX ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี แต่ตัวนี้มีให้นะครับสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้เห็นเลยคือด้านหลังฮะ นี่ฮะ ด้านหลังของพี่แกนะครับ อันนี้คือตัวเมนบอร์ดเนาะ พอร์ต ยู เอส บี เยอะมาก สายคอนเทนต์นะครับ น่าจะต้องชื่นชอบเมนบอร์ดตัวนี้แหละ เพราะว่ามีทั้ง ยู เอส บี ที่เป็น Type A นะครับพรึบเลย นี่ นี่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะครับ Type A นะฮะเจ็ดพอร์ต Type C อีก หนึ่ง พอร์ตด้านหลังนะ โอ้โห ใส่พวก Capture Card Sound Card อะไรต่างๆ ได้สบายสบาย Wi-Fi ครับ เป็น Wi-Fi ซิก อี ตัวล่าสุดด้วย ให้ความเข้มข้นให้ความนิ่งของสัญญาณได้ดีขึ้น ส่วน LAN นะครับ เป็น LAN สองจุดห้า จี นะครับ Audio ห้าจุดหนึ่ง นะครับนั่นนี่เป็นการ์ดจอนะที่ใส่เข้าไป มันช่างลงตัวจริงๆ เหมาะสำหรับสายเล่นเกมสายทำคอนเทนต์เครื่องเล็กที่อยากจะได้พอร์ตครบๆนะครับพัดลมด้านหลังตัวเคสก็มีให้นะครับใส่พัดลมด้านหลังด้วยยิ่งดี ใส่พัดลมด้านบนด้วย และใส่พัดลมด้านหน้าด้วย ใส่เป็นสัก สี่ ตัวกำลังจะสวยเลยนะครับนี่ฮะส่วนถ้าใครกังวลเรื่อง เอส เอส ดี ที่ใส่มาให้ ห้าร้อย กิกตามสเปคที่ลงไว้ด้านล่างนะฮะกลัวไม่พอนะครับ WD Black ไม่พอแล้ว อยากจะได้ตัว storage ที่จุมากขึ้นนะครับในราคาที่ไม่สูงเกินไป เขามีที่ยึดตัว เอส เอส ดี แบบ SATA เอาไว้ตรงนี้นะฮะ เราสามารถยึดตรงนี้เสร็จแล้วลากทรงลากสายปุ๊บเข้าไปได้เลยนะครับ เพิ่มความจุเข้าไป เอส เอส ดี สักหนึ่งเทราไบต์สองเทราไบต์เอาไว้ตัดต่อเก็บไฟล์เก็บฟุตก็ได้ หรือจะใส่เป็นตัวฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กก็ยังได้นะครับ นี่คือโฉมหน้าของตัวสเปคเครื่องนะครับ หรือพูดไป power supply ครับ ADBIG ใส่ของทาง Aorus Gigabyte อยู่ด้านใน เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แปดสิบ Plus Gold เลย เอาอยู่แน่นอน system นี้ ส่วนการระบายความร้อน Cooling นะครับ ใช้เป็น sink ลมเราจะได้ดูแลกันไม่ยากไม่เย็นมากนักนะครับ sink ลมตัวนี้นะครับ Dark Rock สี่ นะครับ ซึ่งเอา i9 อยู่สบายๆ หรือใครจะเล่นเป็นชุดน้ำระบบปิด ระบบเปิดเคสตัวนี้ก็ทำได้นะครับ ถ้าเป็นชุดน้ำระบบปิดของทาง Aorus ก็เป็น สอง ตอนเนาะ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรใส่ด้านหน้าแล้วก็ใส่บล็อกด้านนี้ก็จะสวยดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแนวทางกันสำหรับ system แนวนี้ที่บิวให้ดูกันนะครับ งบประมาณก็ตกอยู่ในช่วงประมาณ คำนวณและประมาณสัก แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ เก้าหมื่น กว่าบาทขึ้นอยู่กับว่าจะหาการ์ดจอได้ในราคาเท่าไหร่อ่ะนี่คือ system ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบให้ดูกันว่าไอ้เครื่องเล็กพริกขี้หนูแบบนี้เวลา on duty ใช้งานจริงจะแรงจะเฟี้ยวแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะครับ แม่เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับ อยากจะยกให้ดูนะฮะแต่แม่งหนัก <laughs> คือปกติถ้าประกอบเครื่องเล็กเนี่ยยกมือเดียวไหวนะครับ แต่เครื่องนี้ขออนุญาตจริงๆ ยกไม่ไหวนะครับ หรือถ้าไหวต้องไปฟิตเนสสักนิดหนึ่งนะครับ เล่นกล้ามสักสองเดือนนะฮะ <laughs> ถึงจะยกมือเดียวไหวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ยังเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ไซส์จิ๋วอยู่นะครับ ซึ่งหน้าตาของมันสวยนะ แล้วเล็กนะ ประหยัดพื้นที่ พอร์ตเชื่อมต่อครบเลย ที่สำคัญได้เทคโนโลยีใหม่ๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นจากการ์ดจอเองนะครับ การ์ดจอก็แน่นอน หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ ซี พี ยู ถึงแม้จะใช้ Gen สิบ แต่มันก็แรงอยู่นะครับ แต่ถ้าใครรอไหวก็รอ Gen สิบเอ็ด ก็ได้ เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ i9 หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เค เร็วๆนี้มาแน่นอนแรงปดปาร์ตแรมใช้บัสสูงได้ และที่สำคัญนะครับ เอส เอส ดี Gen โฟร์ การ์ดจอ Gen โฟร์ แล้วด้วยนะครับ นี่แหละฮะคือ System ในวันนี้ อย่างไรก็ตามอยากจะปรับอะไรเพิ่มปรับกันได้ตามอัธยาศัยเลย ใครหาสินค้าตัวไหนไม่ได้สอบถามไว้ที่เพจ AORUS ได้เลย เดี๋ยวเขาจะชี้เป้าให้ADBIG มาประกอบให้เป็นตัวอย่างการสำหรับคอมเครื่องเล็กเล็กๆพริกขี้หนูตัวนี้ทำงานเล่นเกมได้หมดเลย ลากได้ สี่ เค สบายๆนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บิ๊กได้นะครับ สวัสดีครับ